สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรามากินอาหาร Mexican บนตึกมหานคร เพื่อฉลองวันเกิดให้คุณแม่สุดสวยของผมนะครับ ตามมาดูกันเถอะ ร้าน Mexican ร้านนี้นะครับ เป็นร้านชื่อว่า OJO อยู่ที่ชั้น 76 ของตึกมหานครครับ ร้านนี้นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วนะครับ ก็เป็นบาร์ด้วย ร้านนี้นะ บรรยากาศดีมาก เขาตกแต่งได้สวยมากเลย พอเข้ามานะครับ เราก็เห็นมุมถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยครับ ระหว่างรออาหารของเรามานะครับ เราก็ได้เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกมหานคร เดินขึ้นไปมันเดินไกลนิดนึงนะ แต่พอขึ้นมาเราก็ได้เห็นวิวของทั้งกรุงเทพเลยครับ
ก็สวยดูดี ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึกมหานคร ตอนนี้เรามาฉลองวันเกิดหม่ามี้หม่ามี้อายุ สี่สิบห้า แล้วปีนี้ มิกกี้ happy birthday แล้ว
Happy birthday to you.
อืมค่ะ
นึกว่าหม่ามีสี่สิบหก
น่าเกลียดอ่ะแค่นี้
ก็บายบายบาย เสร็จแล้วเราก็กลับมาทานอาหารที่ชั้นล่างครับ
ก็
ที่นี่ผมแนะนำนะครับ วิวก็สวยอาหารก็อร่อย ใครจะไม่แนะนำล่ะ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ
ก็
บ๊ายบาย